วงการดนตรียุค เซเวนตี้ส์ เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับ น่าค้นหา และนี่คือหนึ่งในเรื่องราวนั้น Led Zeppelin วงดนตรีที่มาพร้อมกับความลึกลับของซาตาน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่บทเพลง Stairway to Heaven จากอัลบั้มชุดที่ สี่ ของวง Led Zeppelin เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ความลึกลับของพวกเขาก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นเช่นกัน เริ่มต้นจากในเพลง Stairway to Heaven มีเนื้ออยู่ท่อนหนึ่งที่ร้องว่า Cause you know sometimes words have two meaning ซึ่งแปลได้ว่า คุณก็คงรู้ว่าในบางครั้ง บางถ้อยคำมันก็ตีความไปได้สองทาง ประโยคนี้ทำให้แฟนเพลงหลายคนตั้งข้อสงสัยถึงความหมายอื่นที่อาจเป็นไปได้ หนึ่งในความหมายที่โด่งดังที่สุดคือ ในเพลงนี้อาจมีคำบูชาซาตานซ่อนอยู่ และคุณจะได้ยินมันหากคุณเล่นแผ่นเสียงย้อนหลัง แต่ไม่ใช่แค่นั้น เพลงนี้ถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้มชุดที่ สี่ ของวง Led Zeppelin อัลบั้มที่ไม่มีแม้แต่ชื่อวง ไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่บนปกอัลบั้มเลยเสียด้วยซ้ำ แต่พวกเขาตัดสินใจใส่สัญลักษณ์แทนตัวตนของพวกเขาทั้ง สี่ คนลงไป ดังที่ทุกท่านเห็น และถ้าหากลองสังเกตดู สัญลักษณ์ของจิมมี่เพจผู้เป็นทั้งมือกีตาร์ หัวหน้าวง และผู้แต่งเพลง Stairway to Heaven มันดูคล้ายคลึงเหลือเกินกับตัวเลข หกหกหก ซึ่งเป็นเลขประจำตัวของซาตาน อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผู้คนพากันคิดว่าการตีความเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องจริง คือจิมมี่เพจเคยเปิดร้านหนังสือที่เต็มไปด้วยวรรณกรรมลึกลับในนาม The Equinox ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับหนังสือของอเลสเตอร์ ครอลีย์นักเขียนนักคิดนักไสยศาสตร์ ผู้ที่มีแนวคิดที่ค่อนข้างท้าทายต่อความเชื่อทางศาสนาคริสต์ บางคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญ พวกเขาทั้งสองคนไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่จริงๆแล้ว จิมมี่เพจเคยซื้อบ้านหลังเก่าของครอลีย์ที่ริมฝั่งทะเลสาบล็อกเนสในสกอตแลนด์ ซึ่งนำมาสู่ข้อสงสัยที่ว่า หรือที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันลึกลับของเพจ บางคนยังคิดไปถึงการเล่นกีตาร์ของเพจบนเวทีคอนเสิร์ต ลีลาเหล่านั้นของเขา การ improvise ของเขา ที่จริงแล้วเขาอาจไม่ได้กำลังเล่นดนตรี แต่กำลังประกอบพิธีกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับซาตาน ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เรื่องราวต่างๆ บานปลายไปถึงการเสียชีวิตของลูกชายโรเบิร์ตแพลนต์และการเสียชีวิตของจอห์นบอนแฮม ว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นผลพวงจากสัญญาปีศาจ ซึ่งในที่นี้อาจหมายถึงซาตานที่ทางวงได้ทำเอาไว้ณช่วงใดช่วงหนึ่งของการเป็นศิลปิน เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งนับวันก็ยิ่งเพิ่มความลึกลับให้กับวง Led Zeppelin จนแฟนเพลงหลายคนเริ่มมีความรู้สึกว่าในท้ายที่สุด หากผู้คนยังสนใจแต่เรื่องเหล่านี้ ฝีมือทางด้านดนตรีและสิ่งที่พวกเขาอยากสื่อสารจริงๆผ่านบทเพลงมันอาจเลือนหายไป อย่างไรก็ตาม ย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องทั้งหมดที่ผมเล่าในวันนี้เป็นเพียงแค่การตีความจากบรรดาแฟนเพลงและผู้คนที่สนใจในเรื่องลึกลับเท่านั้น หากตัดเรื่องเหล่านี้ออกไป ฟังเพียงแค่ผลงานของพวกเขา เราทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับนิตยสาร Rolling Stone ที่เคยยกย่องให้พวกเขาเป็นวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค เซเวนตี้ส์ และเป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นหลังอีกมากมายในเวลาต่อมา ขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยถ้อยคำส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตแพลนต์จากนิตยสาร Musician Magazine เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้ฟังในคลิปนี้ Stairway to Heaven เป็นเพลงที่เขียนขึ้นด้วยความตั้งใจ อยากให้มันออกมาดีที่สุด การย้อนเทปและข้อความในตอนท้ายเหล่านั้น มันไม่ใช่ไอเดียในการทำเพลงของผมเลย มันน่าเศร้านะ ผมได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกจากรายการข่าว และผมก็ดิ่งไปทั้งวัน คือผมไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ผมไม่ถือสาอะไรกับคนที่คิดไอเดียเหล่านี้ขึ้นมา มันมีคนจำนวนมากที่หาเงินได้จากการแต่งเรื่องพวกนี้ขึ้นมา และถ้าการทำอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องทำจริงๆ ก็ทำไปเถอะ แต่อย่ามายุ่งกับเนื้อเพลงของผม ทุกท่านฟังแล้วมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ส่วนตัวผม นอกจากจะเห็นว่าก็จริงของพี่เขา และผมก็ชอบเรื่องนี้เลยครับ